เอาขี้งัวปก
ยังบ่ทันได้ใส่แกบนี่ยังบ่ทันใส่แกบนี่
บ่ทันได้ใส่แกบติบ่นี่
เออ ที่ขี้งัวปกคือบ่ทันมีโอกาสจะได้
ขึ้นมากำลังส่วนโทรศัพท์มีแต่แนวเดียวเลยครับพี่น้องพุ่นล่ะ
แกบใส่ ใส่ฝุ่น
นั่นครับ
ใส่ฝุ่นขี้งัว
นี่ครับเบิ่งเลยครับซุย ครับซุย
มีฝุ่นหลายเท่าใดยังงาม
ฝุ่นหลายเท่างามบ่ย่านเทียมมันบ่อัน
บ่เป็นยานคนบ่เป็นตายบ่เป็น
แม่งอันนี้
แม่งอันนี้
<laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับ
ลงคางาม
มื้อนี้ผมจะพามาเบิ่งอัน ค่าอายุ45มื้อครับ ของพ่อสำลีเฮาคือเก่าแล้วครับพี่น้อง คุณพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยมาพ่น
อันนี้หัวปลูกว่านี่
ใส่ อันนี้หัวกระปูว่านบ่ครับ เอาค่าซุมนี่ล่ะที่ค่าแดงเฮานี่ที่
ว่าท่านได้ออกมาเนี่ยเอาปลูกมันขึ้นโค่นหรอก
เอาลงมาว่าน
ลงว่าเนี่ย
ซุ่มๆขึ้นก้นบ่พาเฮามาปลูก
ขึ้นโค่น ตอนทั้งนั้น
ปลูกจักหลุม
ปลูกหลายอยู่
โอ้หลายหลุมกันไหม
ปลูกหมดละแล้วนี่อันเมื่อนี้ฝนตกบ่เลยบ่ออกงาน
ที่ นี่แม่พอมาพ่นมาพ่นนี่พาพี่น้องเฮามาเบิ่งพี่กันน่ะพี่ไหม นอพี่ไหม
เอาเบิ่ง
โอ้ยพี่ มางามแท้
อันเมื่อนี้หวยขึ้นนี่บ่ทันได้สำน้อยเสีย
ท่านสิสับน้อยจักเที่ยเพราะว่าอายุ40
มันกำลังสิออกแตกดองเนาะ
อ๋อเอามาลงมา มันเหงาอะไรจักต้นพอที่เอาลงนี่
เงาเนึงมันว่าเป็น เขาปลูกซ้ำนี่ละนี่ปลูกซ้ำนี่
ปลูกซ้ำนี่เนาะนี่เนาะนี่เนาะ
บาดมันแตกออกมานี่มึง
นี่ครับ ปลูกซ้ำนี่
ยังแม่ก้นว่านี่เงาสองเงาก็ซื้อก็ได้เป็น หลาย
ที่ สองเงาจะว่าได้200ผมบอกงั้น
คุณเนาะ
พี่ไหมครับพี่อายุนี่จักอันใดเป็นแตกออกได้ครับอันนี้บ่ทันได้สับจักเทียอันนี้ที่เห็นนี่มันเป็นลำเก่ามันบ่พอ
คนบ่โซ่มันก็ได้คือเขา ลำเก่าก็มีลำใหม่ก็มี
สางออก
สางออก
สางออกอะไรมันเก่า
บางอันมันก็นั่น
เก่ามันก็แตกคันมัน
แตกแล้ว
คันมันบางก็ได้หั่งแตกดีบ่พอเนาะ
มันแตกดีคือคันมันหกเรามันคน้
โอ ย
ก็ไปบ่ได้คนก็ไปคนบ่ได้ มันหก
จักก่อพออยู่นี่
นี่ก็สิหลายก่ออยู่ละ
หลายขุมหลายขุมอยู่เด้เนาะหลายขุมหลายก่ออยู่ครับ
นี่ก็
นี่ครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9แค่9ก่อ
ครับ
นี่ที่ปลูกว่านี่คน้ขยายออกมาว่านี่
โอ ย
มื้อก็สิปลูกอีกอยู่
มาพี่พอพี่ มาทางสิพาเพิ่นไปเบิ่งกันพี่ พ่นข้างพุ่น ที่มันมาพ่นมาพ่นสิบ่ ช่วงระยะอันมีหยังไงก่อนนี่
นี่ขี้งัว
โอ้นี่ขี้งัวอย่างนี้โอ้ย
ขี้งัวปก
เอาขี้งัวปก
ยังบ่ทันได้ใส่แกบนี่ยังบ่ทันใส่แกบนี่
บ่ทันได้ใส่แกบติบ่นี่
ที่ขี้งัวปกคือบ่ทันมีโอกาสจะได้
ขึ้นมากำลังส่วนโทรศัพท์มีแต่แนวเดียวเลยครับพี่น้องพุ่นล่ะ
แกบใส่ ใส่ฝุ่น
นั่นครับ
ใส่ฝุ่นขี้งัว
นี่ครับเบิ่งเลยครับซุย ครับซุย
มีฝุ่นหลายเท่าใดยังงาม
ฝุ่นหลายเท่างามบ่ย่านเทียมมันบ่อัน
บ่เป็นยานคนบ่เป็นตายบ่เป็น
แม่งอันนี้
แม่งอันนี้
<laughs>
ใส่ฝุ่นหลายตัวงาม
ใส่ฝุ่นหลายแต่แทงง่ายมัน บ่คือข่าใหญ่เนาะพ่อเนาะ
ที่ขาไง
พูดแล้วครับ
จับดูตายได้ขาไง
เบิ่งดูครับพูดละ กำลังส่วนกำลังทางออกมาพูดแล้วครับทางมาบ่หยุดบ่หย่อนพูดแล้วครับ
ตั้งออกมางาม
ทางออกมาทางออกมา โอ้ยพูดแล้วครับ พุ่นพ่อย่างไปกอพุ่น
ตอนสามว่าเนี่ยปลูกได้เป็น
นี่ไหมพ่อ
นี่ละงาม
โอ
มันกำลังสิขึ้นนี่
้เนาะ
อีกบ่ทันพ่อ10 กว่ามื้อ
พูดแล้วครับ บ่น่าเสียก็ต้องเสียครับนี่คือคาน อายุ40กว่ามือครับบ่ทันจะถึง2 เดือนได้ครับนี่ เอาลงที่แรกก็คือจังเห็นนั่นแหละครับที่แรก
นั่นแหละปลูกไว้ปลูกว่านี่
นะครับ เอาลงที่แรกก็คือตรงนั้น
ปลูกว่านี่
นับ มือได้เลยครับนี่คือต้นเอาลงที่แรกนะพอนะ
นั่นละเป็นเรื่องที่แรก
มือนี้มือว่านนี่บอกว่านี่
ว่าเนี่ยมันจะฝนตกซ้ำ
ปลูกเมื่อวานนี่ครับ
ฝนตกห้ำซ้ำ
แล้วบัดนี้40มือครับนี่40มือบ่เบิ่งนี่ครับ นี่ครับ แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงครับพี่น้อง เพราะว่าป่านบ้านคาด3 เดือน4 เดือนแล้วบ่แม่นว่า นะครับ ฝุ่นคำเบิ่งนอครับแตกออกมาหมดแล้วครับ บ่มีหยังใส่บ่ใส่แต่ฝุ่นอย่างเดียว
ใส่ปุ๋ยอย่างเดียวนี่บ่ทันใส่ปุ๋ยนี่ใส่ปุ๋ยอย่างเดียว
ปุ๋ยบ่ทันได้ใส่
บ่ ปุ๋ยมันแพง
เกียบกับบ่ทันได้ลง
ปุ๋ยมันแพงเลยบ่ใส่
เฮามีขี้งัวขี้ควายเก่าขี้งัวขี้ควายนี่เนาะพอเนาะ
ขี้งัว ขี้งัวถือกันกับมัน
ถือกันแห้งหลายเนาะ
ถือกันกับมัน
พูดแล้วครับ โอ้เป็น อันนี้คือข่าแดงน้อยเนาะพอเนาะข่าตาแดงเฮานี่แหละครับข่ากินน้ำบานเฮานี่แหละครับ
ข้าแดงว่า เดือน15มื้อมาลงรอยซุ่มนี่ ปลูกนี่มื้อนี่ว่าเนี่ย
นี่ครับเบิ่งนอเลยครับ มาปวดมาเกินครับ
10 กว่ามื้อนี่มาเบิ่งรอยนี่ข้างปลูกว่านี่
โอ้ย ปลูกครับปลูกยากบ่พอเอาลงเลือกบ่ยั่ง
บ ปลูกธรรมดา คือกันกับเฮาปลูกกันนั่นละ ปลูกคนผมปลูกก็
เอาลงเลือกบ่นี่
บ่ ลึกว่าได้ถ่วมหัวมันพ่อ
บ่
ถ่วมหัวมันเลย เดี๋ยวพ่อใส่นี่ละไป คุมละ
เอาแต่เพื่อเอาถ่วมหัวนี่ก็พอ
เรื่องถ่วมหัวกับพ่อ
ถ่วมหัวข่าเฮานี่เนาะ
ถ่วมหัวข้าเนี่ย
ใบนี่เด้เอาซุ่มล่ำนี่ก็ตัดออกหมด
ตัดออกให้หมด
ตัดออกหมด
นี่มันถอดยอดเราเองกับมันนี่
นี่เขาตัดแล้วก็ถอดยอด
ตัดออกถอดยอดต้นกล้วย
วันนี้พอมันแตกนอแตกหยังออกกันนะอันไหนมันแก่มันก็สิตายของมันเอง
ใส่ปุ๋ย
หรือว่าคันบ่ตายเขาก็
เขาก็เสียหญ้าโค่นดินใส่ปุ๋ยนี่เท่านั้น บ่ได้
ง่ายๆซะกันนะ
เฮ็ดอะไรง่ายๆว่าแต่ขยันได้จักหน่อย
ครับ
กันคาด
ข้า นบ่ได้ติพ่อ
บ่ได้ นั่น
<laughs> ข้านหน่อยก็บ่ได้ข้านหลายก็บ่ได้เห็นบ่
คาดหลายก็บ่ได้คาดน้อยก็บ่ได้
ให้รู้ให้มันไว้เห็นบ่
มัน
คันอยากได้เงินเนี่ย
ขยัน กันอย่างเงินนี่ก็
ได้คู่มือแล้วพอนี่พอมือละ 400 500 เนาะ
ได้ทุกมื้อแล้วคันมันออก เราได้แล้ว
นี่แหละ
นี่ตอนน้อยนี่มันถนอมยาก
ครับ
ซุ่มนี่
ตอนน้อยๆถนอมยาก
ถนอมยาก
แต่ว่าศัตรูบ่มีหยังมันบ่ศัตรูมัน
กัน บ่ขนาดแรงเขาก็หดแล้วเนี่ย ซุ่ม
บ่พูดถึงว่าศัตรูเป็นแมงเป็นหยังเป็นหนอนเป็นหยังบ่มีบ่ครับ
บ่มีแมง บ่มีหยัง บ่มีสิกินข้าแมงยังบ่กินข้า
แม่นบ่
มีแต่คนกินข้า
<laughs>
บ่ผมแม่งกินข้าวบ่มี
พอพื้นแม่งกินข้าวบ่มี
มีแต่คนกิน
มีแต่คนละกินมันน่ะ
นี่ก็
กับอัน
บ่ได้ฉีดบานฉีดยา
ให้ตายบ่ตายเพียงแต่ว่าเฮาอยากให้มันแตกหน่อหลายจังซี่
บ่ แตกนอหลาย
แตกหน่อหลายคือจังซี่เฮาก็ต้อง
เขาต้องขยันแตกนอหลาย
ขยัน นี่ครับ
แม้แต่เอาแจบมาห้อยอ่ะ
พูดแล้วครับ
แจบมาห้อยนี่ เพราะถ้าพอ10 มื้อเนี่ยแดงจริงๆกันรวด
ครับ
นี่มันบ่ทันมีเวลาหนาลงหน้าซื่อๆเนี่ย
ครับ
นี่เราให้หน้าก้อนนั่นคือมาบำบัด
ครับ
บัดเดี๋ยวนี้บำบัดบ่ได้มันหลายทาง ที่บ้านเขา
ป้าบัดนี้ไปเบิ่งปลาไงเฮาพ่อบัดนี้ อบต.โอ้ยหวัดดีพี่น้องนั่นละ
สวัสดีครับผม
อบต.เบิ่งงัวงามพร้อมพี่น้องโอ้ย งัวเฮาซื้อมาทีละนี่
ครับผม
ซื้อมาหลายปานใดเลย บ่บอกแต่ราคาสิขายเป็นบ่
แม่ครับ
ว่าเป็นหยังคือสู่คนตัวนี้
มัน
หืม
หาวโอ้ยมันตื่นคนบ่เคยเห็น้เนาะ
โอ มันตื่นคนเนาะ
บ่เคยเห็น ในหอยมามือเจ้าเป็น เก้าคน10 คนของตัวมันคือบ่ตื่น
โอ้ย ปลาสิบ่หลายอยู่บ่พอสานี่
หลายเลย
แม่นบ่ โอ้ยเฮ็ดหยังไว้นี่
ได้รอบไปเลย
มันเข้าอยู่บ่นี่
เขา
แม่นบ่
มันบ่ต้องเขามันอื่นเศร้าหนจังสิเขา
อุ้ย โอ้อันนี้จักปีก็พอนี่
ปลาไงหรอ 2-3 ปีพุ่นละ3 ปีพุ่นละ
นี่ปลาไงเพิ่นครับนี่
ปลาไง
2 ปี 3 ปีแล้วอันบ่
มันก้นขายบ่เศร้า
ซุมื้อ
ก้นคู่มือ มาต้น
แม่นบ่คนเขาเจ้าก็มากลเอาเขาเจ้ามาซื้อเอาอยู่สวนเลยแม่นบ่
แม่นบ่ซื้อกับคนเข้าไปขาย บอกยามมันนั่นรถ
บ่ได้
คนเข้าไปซุมือ
อันนี้บ่ได้ออกจักเทียนบ่
บ่
มีแต่คนนอสางออกสางออกก็แตก
มีแต่คน กับขันมันนั่นแน่ขันมันลาแน่กับว่านปุ๋ย ขันมันใบสีอันบ่โสภาว่านปุ๋ย
ครับ
ว่านปุ๋ยเราก็
ปุ๋ยยังบ่
ปุ๋ย 15นี่อันใดมันแก่นี่แล้วมันแก่นี่มันงอกก็ตัดออก
15เฮาเนาะ แล้วมันแจกอะตัดออกสางออก
ตัดออกให้มันบาง นี่รับมันสิตัดออกเดี๋ยวกันมันที่ตัดออกมันบางมันก็แท่งขึ้นกับมันเอง ว่านสารคามมาเอา
เจ้
บักไร
เพิ่นมาเอาไปกินนี่บ่
บ่อยไปปลูกแล้วเว้ย
เอาไปปลูกบ่ โอ้อยู่สารคามเพิ่นอยู่บ้านใดพ่อ
สารคาม บ้านนอนตุ่มมันตุ่มนี่
โอ้บ้านตูมเฮาเนี่ยบ้านตูม
ตุ่มสารคาม
ทางสอบไปร้อยเอ็ดบ่
บ่นี่ตุ่มที่เขานี่บรรทาสงครมันนี่นะ
ตูมใด โอ้นี่ครับแม่ โอ้ย อันนี้2 ปีก็อยู่จังซี่แต่ว่าอันนี้คันมันขึ้นโค่นขึ้นหยังเฮาก็
ขันเขาบ่คนก็อยู่ที่2 ปี 3 ปีก็ตาม
สางออกสางออก แต่ว่าคันเฮาปลาก็บ่ได้ปลาคันปลามันสิบ่ออกเนาะ
บ่มันนุ่นสภาพบ่
นะครับ
นี่ละเบิ่ง้กัน
โอ ยอันนี้สางมื้อนั้นเด้ครับเนี่ย
คันเฮากระสางมาว่านี่ไล่สางมาว่านี่
สางออกเมื่อวานนี่ครับนี่ เห็นบ่ครับ
คันเฮาบ่ปลูกไม้เฮากับบ่สางกับบ่เป็นหยังใส่ฝุ่นต่อไปเรื่อยๆสับไปเรื่อยๆสับหม้อหมด
ครับ
นี่คนให้สารคามมาว่านี่
บ่
คนปลูกเพิ่นเอา200-300มาว่านี่เพิ่นบ่อะไร
เอาเพิ่นมาเอาไปปลูก
เดี๋ยวเราเอาไปปลูก
เอา200-300หนึ่ง
แล้ว
200-300สิบ่ได้หลายเติบอยู่บ่พ่อ
ได้ก็ได้หลายเติบอยู่สองร้อยก็ให้เพิ่นสีสมควรอยู่
หลายเงาอยู่บ่หลาย
หลายเงาอยู่
แต่เฮาก็เรียกเอาแล้วเนาะบ่แม่นสิก้นเป็นเงาแม่นบ่
แต่ว่า บ่
เรียกเอา
เดี๋ยว
แต่เฉพาะอันใดมันสิเกิดดีๆแม่นบ่พ่อ
อันนี้มันจะเกิดนี่
มันบ่คือข่าแดงไงครับ
แต่ว่าคนค่าย่ำนี่บ่อยากให้ปลูกหรอกบ่มันค่าออกเนาะ
ข่าหน่อย ข่ายามนี่
มัน
อันเพิ่นปลูกยามใดพ่อนี่พ่อ
ย่ำเย็นซี
เดือน 4เดือนมีนาเมษานี่เนาะหน้าแล้งเนาะพ่อเนาะ
เดือนมีนา เมษาหน้านี้นะหน้าแล้ง
แต่ว่ายามนี้ยามออกหน่อยามเฮาขายหน่อ
ย่ำนี่ ย่ำเฮาขายเนาะมันแท่งเนาะ
ครับผม
ปลูกก็บ่อยากให้ปลูกปานใด
ครับ
เพราะว่ามันหมดอันนั้นมันหรอกมันย่ำรายการได้หรอก
ตามหลักการมันแล้วเนาะพ่อเนาะตามหลักการมันแล้วก็บ่อยากให้ปลูก
ตามหลักการได้ปลูก กันต้องปลูกเดือน4เดือน5เขาก็จะขายเดือน8นี่แล้ว เดือน7เดือน8ขาย
เอาเต็มที่เฮาลงดินแล้วจักเดือนพอเฮาขายเลยซับหน่อขายเลย
ไปเรื่อย ในเรา
2 เดือน3 เดือนได้บ่
3 เดือนนี่สมมติท่านขาย
2 เดือน4 เดือนเนาะพอดีเนาะพอมันเนาะน้ำจังสิแตกหลายเนาะ
4 เดือน 4 เดือน5 เดือนพอดี ไปเรื่อยๆ ขันเราขยันเนี่ยนี่ขันเราใส่ปุ๋ยใส่ นั่นมันได้นี่ขันเรา
สิขยันทำไดเฮ็ดคาซื่อๆก็ได้มันลดลงลดตายอยู่บ่ได้
ถนอม บ่ก็ปลูก <laughs> นั่นละมือขั้น
ก็สิบ่ธรรมดาบ้านเมืองก็ได้เฮ็ดคาซื่อๆแม่
มือขั้นมือบ่ละ มือไปหน้าก็มี
มันก็ไม่ค้านก็บ่ได้เงินแล้วเนาะพอเนาะ
นี่ก็บ่มันหน้าที่ที่เฮาสิเฮ็ดได้แนวเดียวเนาะ
ก็เฮ็ดหลายแนวอยู่นั่นล่ะ
มันหลายทาง เจ้าว่าหน้าคือสวน
พูดครับ
อันอื่น
พุ่นเบิ่งดูครับพี่น้องโอ้
ก็หลายอย่างหลายแนว
ย
ของตะไคร้ปลูกตะไคร้ขายก็ส่งตะไคร้เนี่ย
ตะไคร้ก็มี
ตะไคร้ก็ส่ง
พูดครับ
ไข่ส่งเขาซื้อกิโลบ่แพงหรอกกิโล10 บาท เขาซื้อเป็นกิโล
ไข่แน่แต่ยามนี้เฮาบ่ได้หดน้ำนะพ่อเนาะแต่ว่ามันก็บ่มักน้ำแม่นบ่
บ่ มันก็บ่มักน้ำหดดูก็ตายครับ
หดดูก็ตายจ้อย
ตายจ้อย
นั่นครับ โอ้งามอีหลี ของเรา
นาที่บ่อยากให้ปลูกหรอกค่ะ
โอ้นานี่บ่อยากให้ปลูกปานใดมันบ่แม่นยามปลูก
มันเขาเกี่ยวของแล้วแค่นี้
ครับ
ไหลน้ำขึ้น
โอ้ ย กูครับเนาะ สางหลังอยู่ครับพุ่นล่ะ
ไปเลย
โอ้ย
ไปพอพักแป้ง
ครับ เบิ่งเอาโลดพี่น้องเอ้ย มาโพดมาเกินแท้ มีความสุขบ่พอเฮ็ดจังซี่
ก็มีความสุข
อยู่
สุข
กับเฮียนกับซ่านอยู่กับที่กับฐานเจ้าของเนาะ
อยู่กับเมียนสุข สุขด้วยตนตัวเจ้าของบ่ไปหาเงินนี่เงินมาหาเจ้าของ
เฮาบ่ได้ไปทางอื่น
ตื่นขึ้นมาได้รถเนี่ย เดี๋ยวก็ปลาเดี๋ยวก็ข้าเดี๋ยวก็ไก่เดี๋ยวก็เป็ดอยู่เนี่ย
บ่อึดแต่แนวสิขาย
ได้ซุมื้อ
ได้คือมื้อบ่ได้หลายก็ซ่ามัน
บ่ได้หลายก็ได้หน่อยบ่ได้หน่อยก็ได้หลาย
บ่จนก็แล้วกันเพราะว่าเฮาบ่ได้เป็นหนี้
บ่ได้ซื้อกินได้เสียซื้อกินแต่กาแฟละ
เอาคลิปนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะอีพ่อเนาะขอบคุณหลายเด้อพี่น้องขอบคุณมากครับ
ครับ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 สวัสดีครับสวัสดีครับ ถ้าต้องการก็มาติดต่อก็ได้
ครับผม